สวัสดีครับผมครับเดี๋ยววันนี้ผมพามาเบิ่งอ่ะ ตัวห้าศูนย์สี่ห้า ดีนะครับผม อ่ารุ่นนี้ก็ถือว่าเป็นรุ่นฮิตนะครับผมอีกรุ่นหนึ่งนะครับ นะครับผมสำหรับท่านใดที่บ่มักเป็นรถเทอร์โบนะครับผม อ่าผมขอแนะนำเป็น รถขนาดกลางๆนะครับผมก็คือสี่สิบห้า สี่สิบห้า นะครับผม แล้วก็ตัวหนึงนะครับผมเป็นตัวห้าสิบแรงนะครับผม มีขนาดแรงม้าที่ห้าสิบแรงนะครับแต่ว่าตัวรถก็ ตัวเดียวกันนะครับผมแต่ว่า ในพวก ลูกสูบหรือว่าเป็นตัวเทอร์โบสินะครับผม เขาก็ refresh มาใหม่นะครับผมให้เป็นตัวห้าศูนย์ห้าศูนย์ ดีนะครับผม แต่ว่ารุ่นนี้ก็ในยุคก่อนๆก็ถือว่าค่อนข้างที่จะ ดังพอสมควรนะครับผมสี่สิบห้าแรงนะครับก่อนที่จะมาเป็น ตัวห้าสิบแรงนะครับผม อ่าคันนี้นะครับผมเป็นใบมีของจอห์นเดียร์เองเลยนะครับผมตัวนี้ เป็นมีของจอห์นเดียร์นะครับผมเป็นหางของ ซี เอ็ม ที นะครับ หกจานนะครับผม ครับผมตัวนี้เป็น รถที่ ยังยังอยู่สองคันนะครับผมแต่ถ้าลูกค้าท่านใดมักจังสีนะครับผมบ่มักในรถเทอร์โบนะครับผมจัดเป็นสี่สิบห้าแรงไปเลยนะครับผม ตัวนี้บ่มีเทอร์โบครับผม เป็นตัวสี่สิบห้า สี่สิบห้าแรงนะครับผม นะครับ อ่า ข้อดีของรถบ่มีเทอร์โบนะครับผมกะ ในการรอบที่ออกตัวไปนะครับผมในความรู้สึกของผมเองนะครับผมรู้สึกว่าการออกตัวของรถที่บ่มีเทอร์โบหรือว่าสี่สิบห้าแรงนะครับผม อ่าจะมีรอบต้นที่ค่อนข้างที่จะดีนะครับผมเพราะว่าในการออกตัวของรถเนี่ย จะออกได้เร็วกว่าห้าสิบนะครับผมห้าสิบหรือว่า ห้าสิบ ดีนั่นเองนะครับผม นะครับอันนี้ในความรู้สึกส่วนตัวนะครับผม เพราะว่า รถเทอร์โบนะครับผมต้องทาจังหวะในการ อ่าให้รถเทอร์โบน่ะต้องทาให้เทอร์โบน่ะเปิดก่อนนะครับผมรอบถึงจะมานะครับ แต่ว่าจอห์นเดียร์เฮานะครับผม รอบจะดีใน อ่ารอบต้นนะครับผมจะมาไว้ในรอบต้นนะครับ ก็ถือว่า อ่าสี่สิบห้าก็เป็นรุ่นหนึ่งที่ถือว่าโอเคนะครับผมเป็นรุ่นที่ในยุคก่อนๆน่ะก่อนจะมาเป็นห้าสิบน่ะก็ถือว่าฮิตเลยทีเดียวนะครับผม ก็ สำหรับท่านใดที่บ่มักเอ่อในรถของเทอร์โบนะครับผม มาลองเบิ่งได้นะครับผม ท่านใดที่บ่มักนะครับผมมีให้เลือกนะครับผม หลากหลายรุ่นนะครับผม ตัวนี้เป็นตัวสี่สิบห้าแรงนะครับผม กะ เสียงกะ มันแน่นอนครับผม แต่ว่าถ้าท่านใดที่ บ่มักเทอร์โบจากอ่าศูนย์นะครับผม ที่เป็นตัวห้าสิบแรงนะครับอันนี้ผมหมายถึงตัวห้าสิบแรงลูกค้าก็สามารถ เอาสี่สิบห้าแรงเนี่ยไปที่เทอร์โบได้นะครับผม แต่ว่า ผมก็ บ่ขอแนะนำนะครับผมว่าที่ เอาไป ติดเทอร์โบข้างนอกนะครับเพราะว่า เออถ้าถ้าสมมุติว่า รถลูกค้าน่ะเบิดงวดไปแล้วนะครับผม ก็บ่มีปัญหานะครับบ่มีปัญหาแต่ว่าถ้า รถยังอยู่ในงวดในประกันนะครับผมถ้าเราไป อ่าไปยุ่งเกี่ยวในในเครื่องจั่งซี้นะครับผม ประกันของเราจะขาดไปเลยนะครับผมจะบ่มีการรับผิดชอบใดๆนะครับ เพราะว่า อ่าท่านน่ะได้ไป อ่า เฮ็ดของในห้องเครื่องนะครับผมที่ บ่ได้มาจากในตัวอ่าของอ่าศูนย์เลยนะครับเพราะว่าเราไปถือว่าเป็นการดัดแปลงสภาพรถนะครับผม นะครับแต่ว่าถ้า ไอ้ ถ้าตัวใดใส่ได้แน่นะผมก็คือ อ่า ที่ใส่ได้ ก็คือ ปลายท่อนะครับผมนี่คือบ่ผิดนะครับปลายท่อ ปลายท่อก็คือที่มันถอดออกได้นะครับผมปลายท่อเดี๋ยวผมมาเบิ่งปลายท่อนะครับ นี่อันนี้บ่ผิดนะครับเพราะว่าเราบ่ได้ดัดแปลงสภาพรถ เพราะว่าเราไม่ได้เกี่ยวกับห้องเครื่องนะครับผมคือนี่ครับถอดปลายตัวนี้แล้วคนอยากใส่ปลายเลสนะครับผมสามารถใส่ได้นะครับผม ก็ใส่เพื่อความงามนะครับผม ตัวนี้นะครับผมเป็นปั๊มเป็นปั๊มเหลี่ยมนะครับผมอ่า ผมขอเอิ้นว่าเป็นปั๊มเหลี่ยมนะครับผมแต่ว่าในทางการเขาจะเอิ้นหยังผมบ่รู้นะครับ เป็นปั๊มเหลี่ยมสามสูบนะครับผมสามหัวฉีดนะครับ แต่บ่มีเทอร์โบนะครับผม รถเทอร์โบนี่จังไดนะครับผมถ้าเป็นรถเทอร์โบก็สิรีดมาเพิ่มขึ้นอีก นะครับผม ก็เป็นใบมีดของจอห์นเดียร์ ของจอห์นเดียร์ก็สิมีกระบอกที่ใหญ่นะครับผมแต่ว่าก็ แต่บางคนว่าช้านะครับผมแต่ว่าในความรู้สึกของผมน่ะผมว่าช้า แต่ว่าปรับดีดหาบครับผมใบมีดของจอห์นเดียร์นะครับผม นะครับ ดีเลยทีเดียวนะครับผม ถ้าเร็วจนเกินไปก็บางคนก็ควบคุม บ่อยู่นะครับผม เป็นการที่แบบว่าเก็บงานยากนะครับ ถือว่าเป็นการไปเป็นการเก็บงานยากเลยทีเดียวนะครับผมถ้ามันเร็วจนเกินไปนะครับ นะครับผมเดี๋ยวผมว่าเบิ่งห้องเครื่องนะครับผม อ่านะครับผม ครับเนี่ยเทอร์โบนะครับ เทอร์โบนี่ จะอยู่วางนี้นะครับถ้าเป็นของตัวห้าสิบแรงแต่ว่าถ้าเป็นของตัวสี่สิบห้าแรงนะครับผม จะบ่มีเทอร์โบ แค่เป็นปลาย อ่าของหม้อพักต่อมาจืดขึ้นมาพี่นะครับ ไป นะครับผมก็ ในการออกตัวมันก็สิแบบว่า เอาง่ายๆมันบ่มีหยังมาคาในนี้นะครับผมก็คือมันจะส่งลมออกเลยนะครับผม เป็นรถสามสูบนะครับผม นะครับ ครับผมท่านใดที่เพิ่นบ่มักในรถในตัวของเทอร์โบนะครับผม กับบริษัทเฮานะครับผมยินดีให้บริการครับ ก็เข้ามาสอบถามมาเบิ่งนะครับผม ทดลองได้นะครับผมเข้ามานะครับผมถ้าเข้ามาก็ โทรหาผมก็ได้นะครับผมหรือว่าจะโทรติดต่อเขาทางบริษัทก็ได้นะครับ ก็เพจของร้านก็มีนะครับผมคือเรื่องใช้แทรกเตอร์จังซี่นะครับผม ใน Facebook นะครับผม นะครับถ้าเป็นเบอร์โทรของผมก็ศูนย์แปดศูนย์นะครับผมสองแปดสองเก้าสองห้าแปดหรือ ศูนย์หกห้านะครับผมสามสี่หก ห้า อ่า อ่าขอขออภัยแล้วนะครับผมก็คืออ่า ศูนย์หกห้านะครับผม ศูนย์หกห้า สามสี่หกนะครับแปดเก้าห้าศูนย์นะครับผมอันนี้เป็นเบอร์ใหม่ของผมนะครับก็บ่ค่อยจำได้ปานใดนะครับผมก็ คือถ้าลูกค้าอยากติดต่อนะครับเบอร์ใดก็ได้นะครับผม ครับผมผมเซลล์เอ็มนะครับยินดีให้บริการนะครับผม นะครับอ่า ค่ะลูกค้าท่านไหนนะครับผมสนใจก็ลองเข้ามาเบิ่งกันได้นะครับผม แต่ว่าไอ้อุปกรณ์นะครับผมลูกค้าอยากเป็นของที่ที่เฟิร์สก็ได้นะครับผมของ ซี เอ็ม ที หรือว่าเป็นของจอนเองก็ได้นะครับผมแล้วแต่ลูกค้า มักนะครับผม ลูกค้ามาไปได้ผมจัดให้นะครับผม ครับผม ถ้าเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดใส่ไอ้กด Subscribe นะครับผมแล้วก็กดติดตามนะครับผมขอคนละไลค์นะครับผมนะครับอ่าเป็นกำลังใจให้ผมเลยนะครับผมเพื่อ อ่ามีกำลังใจในการที่คลิปต่อไปนะครับผมก็แต่มาคลิปนี้ก็ลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับผม ก็คลิปนี้เดี๋ยวผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ